สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมของทาง Richman Shop นะครับตอนนี้ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องการเติมเกมนะตอนนี้แจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นนี่ครับทุกคนฉลอง ห้าแสน sub แจกยับสามต่อนะครับอ่ายับที่หนึ่งจะเป็น Richman Coin ผมยิ่งเติมครับยิ่งลดครับกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นครับแล้วก็จะเป็นลุ้น iPhone สิบห้า Pro Max นะทุกคนแอดไลน์คือเติมทุกหนึ่งร้อยบาทคือได้แน่นอนนะครับแล้วก็จะเป็นลุ้นที่สองคือยิ่งเติมยิ่งลดครับเติมกับเว็บของทาง Richman Shop นะครับก็คือจะรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้นะครับแล้วก็ลุ้นต่อที่สามคือยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Lucky Coin นะลุ้นไว้บนที่เว็บไซต์ของทาง richman shop dot com นะใครอยากร่วมกิจกรรมก็กดใต้ลิงก์ description ได้เลยนะครับมาครับทุกคนผมไม่ได้เล่น One Man มาหลายประมาณเดือนหนึ่งได้นะมั้งนะครับไม่ได้เล่น One Man เลยนะทุกคนเดี๋ยววันนี้เรามาเล่น One Man กันครับก็เป็นด่านลิวีเหมือนเดิมนะลิวีผมมาเล่นง่ายแล้วแล้วก็ใช้ snow gun ได้ง่ายด้วยนะทุกคนคือไม่ยากนะครับ snow gun ผมว่าด่านสำหรับอีแลงเกลเอ้ยไม่ใช่ด่านลิวีนี่คือโอเคเลยนะครับด่านอีแลงเกลผมพูดผิดเนี่ยสำหรับด่านลิวีสิด่านลิวีคือง่ายนะด่านอีแลงเกลผมว่ามันใช้ยากนะคือมันใช้ได้แหละแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยจะคล่องเท่าด่านนี้ผมว่าด่านนี้มันมันใกล้กันด้วยนะไม่ค่อยเหมือนอีแลงเกล โอเคแบตผมพออยู่นะ
วอหนึ่งแล้ววอสองวอหนึ่ง
เอ้ยโอ้โหตกใจวอหนึ่งเรียกวอสองกดโดดเฉย โอเคเดี๋ยวลงตรงนี้ก็แล้วกันนะครับผมจะไปลงตรงนู้นลืมเลย ไม่ตกใจวอหนึ่งเรียกวอสอง <laughs> จะรั่วเลยใครมันเรียกวอหนึ่งเรียกวอสอง เออทุกคนเดี๋ยวผมเห็นรู้สึกว่า PUBG มันจะมีอัปเดตใหม่นะครับไม่เชิงอัปเดตใหม่หรอกแต่ว่าเป็นเหมือนกับอะไรเพิ่มเติมนะรู้สึกเหมือนจะมีสลิงนะ patch หน้านะอันนี้ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่านะเห็นพี่ฝนแกบอกคร่าวๆเพราะในกลุ่มอยู่แต่ผมว่าน่าจะมีแหละมั้งถ้าเกิดมีนั้นก็ถือว่าดีเลยนะ PUBG มันจะไม่น่าเบื่อครับผมว่าหลังๆเกมมันเริ่มแบบจำเจละถ้ามีสลิงเนี่ยผมชอบมากอะไรที่แบบพลิ้วๆนะผมผมชอบมาก โอเคเดี๋ยวแทะน้ำแข็งแล้วก็ไปเลยก็แล้วกันนะครับแล้วเกิดนะ มาแล้วจิงกระเบลเรา อันจ้าจิงจานี่ครับทุกคน เมื่อไหร่นู้จะเข้ามาผมหาไม่เจอสิอันนี้น่าจะคนหรือเปล่าน่ะน่าจะบอทนะครับ เดี๋ยวนี้บอทมีลงแบบนี้ด้วย <laughs> ขนาดนี้เลยเนี่ย เป็นอักก็แล้วกันนะอักจริงๆก็ดีนะแต่ผมว่ายิงไกลๆมันยิงไม่ค่อยนิ่งนะ ไปทุกคน เอ้าใครลงมาน่ะ เพิ่งลงด้วยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ มันจะเป็น คนอินเดียนะครับ เดี๋ยวไปซ้ำเขาเลยก็แล้วกันนะครับมีหลายคนถามนะว่าไอ้รถม้าเนี่ยมันชนมี damage ไหมพี่โบไม่มี damage นะผมลองชนหลายรอบแล้ว no damage นะสำหรับ รถม้าที่ว่าใน patch ของ อ่าคริสต์มาสนี่ครับจริงๆมันน่าจะมี damage นะ เอ้ยทุกคนเกือบลืมเลยเดี๋ยวไปซ้ำก่อนเผื่อเพื่อนเข้ามาชุบนะครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราไป เอาไอ้ตัวนั้นกันดีกว่า หรือว่าเราไปเอาชุบเลยดีทุกคน ไปเอาบัตรเกิดเลยไหมผมว่าบัตรเกิดเลยดีกว่านะครับ ผมขี้เกียจไป เดี๋ยวค่อยแวะนะครับเผื่อเราตัวตัวแตก มาแล้วทุกคนอยู่ในคริสต์มาสเนี่ยผมได้บัตรคืนชีพมาละ ยิงกันโอ้โหคนยังเหลือเยอะอยู่เลยนะ เหลือเยอะมาก มาทุกคนบอกเลยว่าอยู่วันนี้เราพริ้วมากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะอย่าเพิ่งยิง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหเดี๋ยว มันก็แม่นเกินโอ้โหแล้วชุดมัมมี่เหมือนเราด้วย ผมยังไม่ได้ใช้เกิดเลย โอเคเราเกิดใกล้มากนะเดี๋ยวเราลงไปเลยก็แล้วกัน ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ผมไปแล้วละยังไม่ทันได้ยิงได้ใช้เลย คือเธอได้บวกยังพอว่านี่ยังไม่ได้บวกเลย เดี๋ยวเราลงที่เดิมนะเราเอาของก่อนนะ ของเราอยู่ตรงนู้นเลยนี่หว่า เดี๋ยวของก่อนนะครับ สำคัญมากเกมนี้ ยังไงก็ต้องมีของเล่นนะครับ โอเคมา ยู เอ็ม พี ก็ดีนะครับ เอ้าทำไมไม่ขึ้นอ๋อโอเคขึ้นได้ละ เดี๋ยวผมเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ น่าจะหลัง airdrop นะครับนี่ไงปืนโผล่ละ มันยิงกระเด็นได้ปะ เฮ้ย ยิงได้เฉย เฮ้ยโคตร โคตรเกรียน เอ้ยมันจะกลายเป็น snowman ละอีกเม็ดเดียวนะครับโดนปะ โอเคเรียบร้อยนะ <laughs> ลากอยตัวนี้นี่ว่าที่ยิงผมเมื่อกี้ ใส่ชุดมัมมี่ซะด้วยนะครับ มัมมี่สีฟ้านี่ครับ ไปเดี๋ยวผมยังมีอีกตัวหนึ่งครับแต่ขี้เกียจไปเล่นกับมันละเดี๋ยวเราออกเลยก็แล้วกันนะครับ เล่นไปก็ไม่คุ้มนะเขาน่าจะดักเราแต่เพิ่งรู้นะว่ายิง airdrop มันกระเด็นด้วยนะครับ เราออกดีกว่านะคนอย่างที่ผมบอกนะมันไม่คุ้มนะครับ เล่นไป อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างขวาเหรอ จะบอกว่าตัวที่ยิงตอนแรกที่เราปล่อยมันไป มันยังอยู่อีกเหรอ อยู่ไหนนะอ๋อนี่ไงผมเจอละวิ่งไปด้านซ้ายนะครับ อยู่ในบ้านละ เอาเลยก็แล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะเราใช้ปืน snowman นะครับเอ้ย snow gun สิ กำลัง shopping mall เลยเอ้ย เรียบร้อยนะ <laughs> ลากอย เจ เอ็ม พี สองหนึ่งเก้า คนไทยซะด้วยนะครับ แต่ผมไม่เห็นใครใช้ปืนสโนว์เหมือนผมเลยนะ ไม่ค่อยเห็นใครใช้นะ ใช้น้อยมาก จริงๆมันโกงนะทุกคน แต่ว่า ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่มีคนใช้ เอ้า โดดไม่ถึงนะครับ เดี๋ยวใช้ปืนสโนว์แล้วกันนะครับ ทำเป็นผ่านนะ น่าจะได้อยู่นะครับ โอเค ไป เดี๋ยวหาคนต่อนะครับ จริงๆมันโกงนะทุกคนสำหรับปืนสโนว์นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องเล่นระยะกลางกับใกล้นิดหนึ่งนะ แต่มันก็ดีนะครับ เอาตรงเลย เราไปหาคนกันต่อนะครับ คนเยอะนะแต่ว่าหาไม่เจอ นี่ไงเจอละ น้องบอทหรือเปล่าเนี่ย ตัวหลังเราไม่น่าจะบอทนะครับ โอ้โห ซ้ำไม่ได้ด้วย เขาเล่นซะละ เดี๋ยวเล่นเลยก็แล้วกันนะครับ ทำไมเขาไม่ออกมายิงผมเลย ไปไหนละ เอ้า เงียบเลยนะครับ เอ้า ไม่อยู่ เอ้า อ๋อ อยู่ด้านบน โอ้โห โดนเม็ดหนึ่งนะครับ เรียบร้อย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยวโห แม่งวาร์ป snowman warp ทุกคน เดี๋ยวซ้ำเลยก็แล้วกันนะครับ เรียบร้อย โคตรโกง เอาตรง แต่ไม่ค่อยมีใครเล่นนะ จริงๆมันโกงนะทุกคน แต่ไม่ค่อยมีคนเล่นจริงๆเดี๋ยวเราไปเล่นตัวตรงนู้นต่อนะครับ รู้สึกคนชอบเล่นตรงบ้านชุบนี้มากเลย ผมเห็นหลาย หลายตี้แล้วนะครับ ชอบไปกองอยู่ตรงนี้นะ ไอ้ตรงบ้านชุบขวาแล้วเนี่ย เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อนนะครับ อุ้ย อื้อหือ โดน ข้างบนก็มีปะเนี่ย อือหือ โอเค เรียบร้อยนะครับ อีกตัวนะ โอ้โห เกือบ ดีนะเขายิงไม่แม่น ถ้าเขาแม่นผมว่าผมตายนะ เมื่อกี้ไม่น่ารอด โอ้โห เจ็บมาก เจ็บแบบ เจ็บจริงๆอะ เจ็บแบบเจ็บเลยนะเมื่อกี้ โอเคเรียบร้อยนะครับ เกือบไปแล้วคิดว่าจะไม่รอดแล้วผม ใจตกไปตาตุ่มละ <laughs> เมื่อกี้ เหลือเจ็ดคนนะครับทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรละตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอากวางเราแล้วก็ไปเลยดีกว่านะครับ โอเคได้กิฟตรงละ หลักๆผมใช้กิฟตรงนะสำหรับ เอ็ม โฟร์ นะครับ ผมว่ามันนิ่งกว่านะไม่รู้ทุกคนคิดยังไงแต่ผมว่ามันนิ่งกว่าจริงๆ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราวิ่งตัดลายกลางหาคนเลยก็แล้วกันนะครับ ไม่รู้จะเจอใครหรือเปล่า แต่ผมผมเจอละเหมือนจะเก็บ airdrop เลยนะครับนี่ไง โอเค ซ้ำได้ไหม ซ้ำไม่ได้เดี๋ยวยิงรอเขาก่อนนะครับ เผื่อไว้นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปชิดเขาเลยนะครับ เหมือนมีเพื่อนเขาด้วยนะน่าชุบกันอยู่แน่เลย เดี๋ยวเราจั่วเข้าไปเลยก็แล้วกันนะ น่าอยู่โซนขวานะครับผมว่า โอเคเรียบร้อยนะครับ อย่างจริงมันก็โกงนะตรง ถ้าอ้อมขวาก็น่าจะได้นะผมไม่เห็นตัวไกลอะ แต่เมื่อกี้มันมีเสียงนะไปไหนละ ไม่ใช่ยิงผมด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่น่าเล่นละผมว่า มันเหมือนจะดีนะแต่ว่าถ้าเราโดนยิงแล้วสวนไม่ได้เราร่วงแน่นะครับ ไปผมว่าไปดีกว่านะครับ เดี๋ยวลองหาดูนะว่าเจอไหม ไม่โผล่มาด้วยนะไปเดี๋ยวเราไปเล่นข้างในวงกันดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าดีละ เงียบเหงามาก นี่ไงเจอเสียงปืนนี่ไงผมเจอละโอ้โหนอนซะเนียนเลย <laughs> นอนโคตรเนียน โอเคเรียบร้อยนะครับ เหลือสองตัวละไปไหนเอ่ย แต่ผมว่าเหลือตัวซ้ายแหละตัวหนึ่ง ที่ว่าเราหาเขาไม่เจอนะครับหรือเปล่า เขาก็ไม่โผล่เลยเนี่ยไม่ยิงไม่อะไรเลย เงียบมากเลย อ้าว เหลือตัวเดียวละ ถ้าตัว ที จี ยิงแล้วตายวงน่าจะเหลือตัวข้างหน้านะครับผมว่า เพราะมีแค่โซนบนนี่แหละที่ยิงกันเมื่อกี้นะครับ ไม่น่าจะเป็นโซนอื่นละ แต่จะโดนวงตายหรือเปล่านี่แหละ ไม่มีเลยเหรอ แอบอยู่ในบ้านเหรอ เงียบมาก ถามจริง เดี๋ยวลองเช็คโซนอื่นดูนะครับ เนี่ยผมเจอแล้ว เดี๋ยวเราใช้ปืน snow แล้วกันนะครับ ตัวสุดท้าย ยิงสแปมไปเลยนะ ให้เขากลายเป็น snowman นะ จริงๆ ปืน snowman มันมี damage อยู่นะ ผมจะลองสแปมไปดูนะว่ายิงเยอะไหม แอบหนีละ น่าจะโดนนะเนี่ย อ้าว มันโดน damage เฉยเลย อุ๊ย แปลว่าแรงอยู่นะทุกคน แปลว่าคลิปหน้าผมต้องลองเล่นดูละ
We are number one.
แต่ยังไงผมชอบท่าเต้นของเกมนี้สุดละ มันเท่มากเลย ดีกว่าไอซีซั่นก่อนอีกนะ ผมว่าซีซั่นนี้ท่าเต้นคือเท่มาก โอเคทุกคนงั้นยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ร่วมจบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจผมด้วยนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye คนบ๊ายบายนะครับ